สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่กับเกม Free Fire กับเพื่อน ดีๆผมเราจะมาเล่นโหมด rank กันครับภาพจากที่ผมเข้าเกม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เรามาสู่เกมแล้วครับจังหวะนี้ท่านผู้ชมครับเราจะเล่นในโหมด ผมต้องพอเลยครับผมคนที่ลงแล้วก็รอผมลงที่ไหนไม่เคยสวยที่นั่นครับ ที่ผมไม่ได้ เคยทำให้ใครผิดหวังเหมือนมีสวยบ้านก็เป็น ผมไม่ลงที่ เกียจ เกียจ เกียจไอ้ เสียงมันอัดโดยสติสุดนะครับ ฟังให้ผมครับฟังให้ผมครับ ลองฟังเสียงเพื่อนผมก็ได้ครับ จังหวะนี้ผมเก็บโอ้โหผมเก็บของโอ้โหได้เงินเหรียญ เหรียญ ถ้าเสียงไปสองภาพผมขออภัยด้วยนะครับเสียงไปสองภาพขึ้นมาครับครับ ไม่ทำไมเสียงมันเข้าไปกับภาพครับ ใครชื่อของ ว้าว เอ เอ็น เฮ้ย เอ เอ็น เอ เอ็น ผมชอบเพลง เอ เอ็น นะครับบอกไว้ก่อนนะครับเฮ้ยไอ เอมาเอ็นเอ็นเขา เอ็นไหม เอ เอ็น โอ้ครับตอนนี้ผมเก็บ ปืนที่ดีที่สุดคือปืน เอ เอ็น เก้าศูนย์นะครับ สำหรับผมนะครับท่านผู้ชม ที่ดีที่สุดท่านผู้ชมปืนอะไรครับ ผมไม่เน้นที่หนึ่งครับผมเน้นความ วันนี้ผมมาไม่จัดอันดับครับเล้งครับตรงนี้ผม ฟ้าฟ้า ฟ้า ใครไม่รู้ก็ นี่ ว่าหลุด จบ ขโมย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  อยากอยู่ข้างๆเธอเราดีเธอเอา ตอนนั้นจะเติมเอฟเฟกต์แล้ว โอเคครับได้ยินแค่เสียงผมคนเดียวแล้วครับ ขอบคุณครับ ไม่ต้องได้ยินเสียงพวกมันแล้วครับตอนนี้ จะคุยกันไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ครับ ไม่ได้ยินเสียงเลย เสียงมันอาจจะน่ารำคาญผมจะปิดไม่ให้ท่านผู้ชมฟังแต่เพียงแค่คนเดียว แค่คนเดียว ว้าว จะนับว่าจังหวะนี้ผมเก็บของ เสียงไม่ก่อนภาพจริง ไม่รู้นะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเร็วไปเร็ว โอเคครับ เสียงผมครับ เป็นไรวะเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันปิดเสียงไม่ได้ ไปก่อนแล้วครับ ก่อนไปก่อน เขาบอกว่าไปก่อนดังกว่าไปเลย จังหวะนี้นะ นะคะ โอ้โห ถึงก่อนเป็นผู้ชนะครับจำไว้นะครับ ถึงก่อนเป็นผู้ชนะ ถึงหลังเป็นผู้แพ้ครับ อันนี้คน คนนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิงจังหวะนี้ โดนยิงโดนยิง ไม่มีใครช่วยไม่มีใครช่วย รอช้าอย่างเดียว แม่ง แม่งเอ้ย โอ้ วะอยู่ไหนวะ ที่เห็นนะเว้ย ผมคนนี้ ชีวิตมันจะไม่หาไม่ไหน แม่งอยู่ข้างบนแน่นอนเลย เฮ้ยไม่เห็น ชิม หาไม่เจอครับหาไม่เจอครับหาไม่เจอครับ ไม่เห็นซอบไม่เห็นซอบเจอไม่เห็น ไม่เห็นศพเลยไม่เห็นศพเลย เก่งชิบหายครับ ผู้สร้างควรก็โชคดี ไม่ขาดทุน โอ้ อยากได้งั้นเลยเดี๋ยวโม้โม้ เพื่อนข้างหลัง ไปกดเลย แล้วต้องทิ้งเพื่อนข้างหลังเพื่อนอยู่ข้างหน้า เพื่อนอยู่ข้างหน้าเราเราก็จะมองหาไม่เห็น เราก็ไปที่โพชิน โพชินอก ถ้าคุณคุณไปชุบครับผมไม่ทิ้งในการดักฆ่าคุณ คนไม่นี่นะมีคนมีคนมีคนนะครับมีคน มีคน ทั่วเลย คน ต้องปวดเรื่องเลยจังหวะนี้ สายตาเฮ้ย ระเบิดต้องจับระเบิดหนีหนี หนีมันต้องมีคนแถวนี้แน่ๆ ครับ
ช่วยด้วย
ไม่น่าไปดูเลย เกือบตายไหมล่ะ ตายแล้ว อืม เกลียด ที่อยู่แถวนี้ ขึ้นเขาสอง จะโดนผมจะโดนรอบสังหารท่านผู้ชม โอ้โห หนึ่งตัวที่สวย ทุกคนจะรักแท้กับเพื่อน จังหวะนี้ เห็นแล้วครับ เฮ้ยอยู่ตรงนี้ เออ ครับทีนี้ครับเอวิ่งเอเอวิ่งวิ่ง เหมือนมีสองตัวครับมีสองตัว มีสองตัว ทำ ผมต้องหนี ไม่มีสองตัวนะครับสองตัวแล้วมันไม่มีสองตัวมันอยู่บนหลังคา เก็บศพดีกว่า เฮ้ยมีสองครับดูหน่อยนะครับสายตาผมสวยครับ เก็บศพเพื่อไปเก็บศพ โอ้มันต้องอยู่ข้างบนแน่นอนเลย ไม่มีคนกล้าไหมครับ ผมว่ามันต้องอยู่ข้างบนหลังคาแน่นอนเลย ขนาดนั้นเลย ว้าวมีจุดเก็บเสียงด้วย ว้าว วิธีการลอบ มาโรด นะครับ มีปืนเอ้ย เขามีปืน เอ้ยปืนช้า มีปืนช้าช้ามันช้าเขาเขาจะ ช้ามันเลยช้ามันเลยช้ามันเลยเขาเตรียมตัวเขามีปืนชาร์จเขามีปืนชาร์จเดี๋ยวเขาเขาเขาเข้าไปชาร์จเด้อเขาเข้าไปชาร์จเด้อครับผมจะ วะ จังหวะนี้ผมนะครับ อะไรจะ คือหน้าที่เขาเรียกว่าหมาหมูของแท้ หรือเปล่าวะ ว้าว กระทืบแม่งเลย ผมว่าต้องไม่ยิงครับ ครับ ที่ทุกคนตอนนี้หนาววันออกก็นั้นหนาวนั้น นี่นี่ เราต้องหนีเพื่อนครับเราต้องหนีเพื่อน เพื่อน เพื่อน เอง เองเอง คนเฉย เอง มีคนไม่มีคน ต้องมีของต้องมีของ ที่สะท้อน เงาแล้วว่า ผมว่าต้องมีคนนั่นเนี่ยครับจะมีคนวิ่งมาเก็บของ ตอนนี้เหลือสิบเก้าคนแล้วนะครับเหลือสิบเก้าคนแล้วครับได้จบเกมแล้ว ไปไป คำว่าไม่รอก็คือไม่รอนะครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์บอกเกมด้วยนะครับผมบอกแค่นี้ครับ พูดมากชิบหาย ดักป้อมดักป้อมครับจังหวะนี้ต้องดักป้อมครับดักป้อมครับ ป้อม เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ต้องเล่นแบบมีแผนแล้วต้องเล่นแบบมีกลุ่มมีหน้าม้าครับท่านผู้ชมครับหน้าม้าจิตระเบิด บอล ไหน ไหนไหนเดี๋ยวเขา ใช่ ไม่กระเป๋า ใช่ ไปแล้วไป ฉันเอาให้หมอมาฝาก ฝากให้เธอได้กิน ว้าอร่อยครับ อร่อย ผมขอแช่งเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยาก่อนปั๊มยาก่อน ปั๊มยากันก่อนปั๊มยากันก่อนปั๊มยากันก่อนจะตายกันอยู่แล้ว ดำจะไม่บังเอิญ ชวนเอิดละคร ระเบิดชนะเกิดชนะ ยังไงได้งั้น สัตว์ไม่มีระเบิดเลยอะ ปืนพกก็ระเบิดไงปืนปืนนะ ก็สุดระเบิดนะครับ แค่นี้นะครับ อยู่บนยอดเขาใช่ไหมครับ ถ้าเขา นี่ก็ ไม่ มันอยู่ด้านบนเออ เขาหนีกันไหม ใช้วิธีที่ทาง เลือก ต้นไม้มันมีหน้าไม้ติดพิษ ทำไมกูยิงคนอื่นเสียกไม่โดน มึงต้องเสียกโดนนะไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ มันจริงๆนะ ไอ้คือกล้องเขาชุบเองเขาชุบเองขอสกิลพันธุ์เลย ก็ดีอ่ะ หนีไปเลยหนีไปเลยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเขาเขาอยู่ตามมันให้ ไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วหนีแล้วจ้า แตกทั้งทีมครับแตกหมดทั้งทีมครับ บ๊ายบายครับคุณผู้ชมถึงแม้จะได้ที่น้อยที่สุดนะครับแล้วก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ ก่อนบ๊ายบายครับ